ยังนี่ อ๋อ ที่จริงเอาตุงไปแฝนตัดแดนปลาล้ำไป
ไอติมเนี่ยเอาไอติมเนี่ย
เออนี่ค่ะ
ฮะ
เป็นยังไงเดี๋ยวเจ้าองเลี้ยง ตัดแล้วแล้วอันนี้เดี๋ยวถ้าจะเอาก็มาแจกอันนี้จะไปตัดก็ไปปั้นมัน
ใจ ไป เจนเอาเนี่ย แต่งนี่งามรู้เขาก็เลยเอาไม้งามกัน
ไม่ตู้เอาไอ้นี่ก็ตุ้งเดี๋ยวเจ้าองจะได้ตัดเลยตุ้งใส่หมู
น่าจะใส่ก้าน
อ๋อเนาะแต่มันตุ้งมันจะงามอยู่แล้วแต่อันก็งามแล้วก็
น่าจะใส่ที่สอง
เออคนจะไปนั่งที่มืดนั่น
มันจำเดียวแล้ว
ได้ใช่
อันนี้ได้ก็ พอมาเลยนี่จะ
คนงามก็ว่ามาเอา
เจ้า
พี่เอาจากไหนจะได้กี่ตัว
เจ้าของผ้าคลุมโต๊ะมายัง
ยังเจ้า ถึงตั้งเดียวเลยเจ้าคุณว่ามาแล้วมาแล้วหายแป๊บเลย
อันที่เกียที่แป้เพิ่นได้มาแล้ว เดี๋ยวมาถาม
เขาว่าโมโหจะที่ไปหับขอเกตนะ
จ้ะ
เจ้า มามีค่ะบุญนี่
สอบถามที่ได้
ปัญญาก็ไปช่วย ตั้งโต๊ะก่อนก็ได้ค่ะโต๊ะ ลุกก็ไม่ได้ปิว <laughs> ไอ้นี้จะปิวจะลุกไป <laughs> ช่วยหยิบ อันนี้ไปช่วย
5 คนนะครับ
ยังไหม
นี่40 ปีแล้วก็นำทางนะ
ปีครับ เอาแค่เดียวแบบนี้นะ
ตัวแน่
นี่ก็ครับจะเดียวกัน
บอกกันยาว
มันเจ็บเขียวนะ เจ็บปวดขา
ในจำปา ในจำปาก้ากันยา
วัดเด็ดไว้
ไปไหนมา
จะผมกินเด้อจะขาดทุน
อันนี้ไม่มีลองกอง
โอ้เสื้อ โอ้เสื้อกั๊กใครมาใส่เนี่ย
ของ ที่ได้มาวันแรก
ทำไมเลข number 6เลยอ่ะ
อันนี้เก็บตังค์กี่ไหน
ไปดูตัวนี้แล้วเนาะ
พยางเจ้าเลี้ยงก็ได้เจ้า
ไอ้ปีแป้นเด้อ